ล็อบบี้เราจะออกแบบยังไงนะ
ล็อบบี้โล่งๆเลยครับ
เอาเสื่อปูป่ะ
เออ หน้าต่างข้างในปั๊บใหญ่มาก ใครอยู่ห้องนี้ตื่นขึ้นมาครับเปิดออกมาพวกงูเขียวจะอยู่แถวต้นไม้แถวนี้นะครับ
ไม่ ขอบาย
เออ
กลัวงู
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับมาสู่บ้านสวนคุณรัชนีอยู่หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ค่ะ
ยังอยู่นะยังไม่เป็นอะไรไปใช่ไหม
อยู่ค่ะ
อืมยังอยู่เอ้ามีใครเดินผ่านแวบๆวิญญาณป่ะอ๋อไม่ใช่ช่างช่างช่าง
<laughs> อุ๊ย วิญญาณอะไรจะหล่อขนาดนั้น
ช่าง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 สำราญช่างสำราญ ขัดสีชวีผิวเขาทำคืบหน้าไปเยอะมากแล้วนะเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ยคุณรัชนีทำไปเล่นไปนะ เนี่ยช่างสองคนนะจึ๊กกักจึ๊กจักจึ๊กจักใช่ไหม
อีกกี่เดือนเสร็จ
เอออุ้ย ผมว่าไม่ถึงเดือนแล้วเพราะว่าพื้นผนัง ก็เหลืออยู่อีกนิดหน่อยเองนะ แต่ว่ามันก็มีหลายขั้นตอนอยู่นะ
ตอนนี้เรา
อ่า
ก่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลืออีกนิดหน่อย
ก่อแล้ว เนี่ยเขาเพิ่งเทคานชั้นบน ไอ้เทคานชั้นบนนะจะเห็นว่าเขาสร้างแบบมาตรฐานมากนะ
อืม
เอ่อมาตรฐานยังไงรู้ไหม ดูเขาทำนะฮะจะชี้ให้ดูนะ เขาก่อ ก่อก่อผนังขึ้นมาเนี่ยนะครับอิฐบล็อกขึ้นมา เสร็จแล้วเขาก็เทคานนี้ นะครับเขาเรียกคานใช่ไหมช่างชอน อ๋อเขาเรียกเทเอ็นนะฮะเทเอ็นขึ้นมาเพื่อวาง วงกบ วงกบหน้าต่างนะครับ เทเอ็นวางวงกบเพราะว่าเพื่อความแข็งแรงนะฮะ แล้ว พอวางหน้าต่างเสร็จคุณรัชนีมาดูหน้าต่างข้างใน อ่า นี่ประตูใช่ไหม หน้าต่างข้างในปั๊บใหญ่มาก กว้างมาก ใครอยู่ห้องนี้ตื่นขึ้นมาครับเปิดออกมาพวกงูเขียวจะอยู่แถวต้นไม้แถวนี้นะครับ
ไม่ ขอบาย
เออ
กลัวงู
อ้าวทำไมกลัวทำไมเพื่อนกัน โธ
ถ้างูเขียว่ยังพอคุยได้นะ ถ้างูเห่านี่สิ
เออ แล้วเขาก็เทคานนี่เทเอ็นนี่อีกชั้นหนึ่งเทเอ็นอีก
เออ อ๋อล็อกล็อก
เนี่ยอันนี้ก็เอ็น
ล็อกอันนี้ไว้
ใช่ อันนี้ก็เทเอ็นเทเอ็นช่างพรเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้มัน แตกมันร้าวในวันข้างหน้า มันก็มีความแข็งแรงคือเขาสร้างมาตรฐานมาก
อืม
เห็นจะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่ช่างทำแบบ ทำแบบสุดฝีมือของเขาเลยนะ แล้วการก่ออิฐบล็อกของเขาเนี่ยสวยครับเนียนตา ขั้นตอนต่อไปเป็นไรครับพอก่ออิฐบล็อกเสร็จแล้วก็จะเป็นการฉาบฮะ ทำเป็นฉาบ
เหมือนกล้วยฉาบนั่นแหละ
ไม่ใช่ฉาบบ้านไม่ใช่กล้วยฉาบ นะฮะฉาบ ตอนนี้เราจะใช้วิธีฉาบเฉยๆละเราจะไม่ใช้เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ล็อบ
เอ่อเราจะไม่ทำสไตล์ลอฟและฉาบเฉยๆ
ทำไม ทำไมเล่าให้ฟังซิว่าทำไมล็อบมีปัญหาอะไรเผื่อว่าหลายท่านอาจจะชอบบ้านล็อบ
เอ่อ ลดขั้นตอนลดต้นทุนครับ
อะไรล็อบเปลืองเหรอ
เพราะว่าถ้าลอฟอีกทีคุณจะต้องทำอีกอีกอีก อีกทีหนึ่งนะ
มันต้องขัด
ฉาบเสร็จคุณต้องมาขัดมัน
อ๋อขัดมัน
ทำลอฟอีกมันสองขั้นตอนแต่ถ้าคุณฉาบเสร็จคุณฉาบเลยแล้วคุณอยากทาสีอะไรคุณก็ทาสีไปเลย
อ๋อ
มันก็จบง่ายกว่านะครับ
ค่ะ ทาสีขาวเนาะ
อืมก็แล้วแต่อยากได้สีอะไรเอาสีดำสีแดงสี
สีขาวสีขาว
ม่วงสีชมพูก็สุดแท้แต่
ห้อง นั้นสีขาว
ห้องแรกจะจะราคาแพงหน่อยนะครับถ้าใครอยากจะมาอยู่ห้องนี้ก็จะแพงหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะมีหน้าต่างรอบทิศทางเด้อ
อ๋อมันเป็นห้องริม
นี่ หน้าต่างห้องริมธรรมดาเขาจะมีหน้าต่างรอบทิศทางอย่างนี้
หน้าต่างเป็นกระจกสีนะคะ
กระจกสีนะครับยังไม่ได้ใส่กระจกแต่ดูหน้าต่างนี่เนียนไหม เนียนกริบ
หน้าต่างสวยเลือกดีเลือกได้ดี
แต่ประธานโทษฮะ หน้าต่างบานใหญ่นั่นนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เราสร้างบ้านหลังหลังแรกนะคุณรัชนีจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ช่างพรเขาขนมาจากเมือง
หน้าต่างเหมือนบ้านไม้เลย
อ่าช่างพรเขาขนมาจากนู่น ขนมาจากบ้านเอ่อเมืองเลย
อืม
เนี่ยนะเขาขนมาจากเมืองเลย
เออระวังเหยียบ
แล้วเราก็วางไว้อย่างนั้นแหละเชื่อไหม ไม่มีปลวกไม่มีอะไรมายุ่งเลย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม้ประดู่ครับ
โอ้
อันนี้ไม้ประดู่นะคุณรัชนีไม้ไม่ใช่
คือทิ้งตากแดดตากฝนไว้เลยนะ
ไม่ใช่ไม้กาไก่ไม้ขี้หมูขี้หมาเป็นไม้ประดู่ซึ่งแพงนะครับ
นี่ไม้แท้เป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
ไม้แท้
มันดีอย่างนี้เนาะ
มันแข็งขนาดที่เรียกว่าปลวกจะมากินอ่ะฟันหักหมดอ่ะ ฟันปลวกอ่ะอันนี้เรื่องจริง
เขียวรอน
ปลวกมันกินไม้มันก็กินไอ้ที่มันเป็นไม้แบบเนื้ออ่อนๆนะพวกเนื้อแข็งมันกินไม่ไหวมันฟันมันหัก
อืม
เออ
ครบทั้งสามห้องไหม
ครับ ทำสามห้องเลยครับพอดีเลย
อืม
มันเหลือมันเหลือชุดพอดีเลย
แต่ตัวหน้าต่างเขาอ่ะ มันกระจกมันแตกหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างกระจกมาตัดใหม่ครับ ใส่กระจกสีครับ ให้ช่าง ให้ช่างมาตัดกระจกใส่กระจกสี
จริงๆไม่เอาไม้ก็ได้นะเอาเป็นบานกระจกเลยไหม
มันเป็นบานกระจกอยู่แล้วครับ
กระจกเลื่อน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 
ไม่ไม่ไม่มันทรงของเขามันเป็นไม้ฉลุซึ่งซึ่งสวยมาก แค่เราตัดกระจกสีใส่ใส่ใส่ตามช่อง
เป็นบานเปิดปิดธรรมดา
ใช่ครับ
อึ๊บ
แต่สาว
จะเลิกงานแล้วเหรอ ยังใช่ไหมอ๋อ
สองช่าง สองช่างคนเก่งนี่มีคนทาบทามอยู่นะช่างสำราญ ว่า เขาอยากจะให้ไปทำบ้านให้เขาบ้างอ่ะเอาแบบบ้านแบบแบบบ้านเราเลย
เอาแบบนี้เลย
แบบนี้เลยแบบประหยัดอย่างนี้เลยแล้วก็ช่างก็ประหยัดช่างด้วยก็คือแบบ
ไม่เอาตังค์
ไม่ค่อยเอาครับไม่รู้เป็นอะไรนะฮะช่างของเรานะ
<laughs>
อันนี้ก็แปลกอย่างนะช่างนะ
มีเฮือนะ ช่างช่างบอกกินข้าวเด้อติ
<laughs> อ่ะพาคุณรัชนีมาดูโซนนี้หน่อยเป็นฟังก์ชันด้าน ห้องทางด้านนี้ก็จะเป็นห้อง เอ่อนั่ง สนทนาสภากาแฟ นะครับเป็นห้องโล่งๆสบายๆสวยๆ นะครับรับลมทุกทิศทาง ตรงนี้ก็เล่นระดับนะครับ เห็นไหมก็มีการเล่นระดับ เดี๋ยวฉาบนี่ตรงนี้ก็จะสวยเลย นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ
ก็มีคนทักว่าเล็กไปไหม
อืม โอ้โห ห้องน้ำขนาดนี้ไม่มีเล็กแล้วครับใหญ่มากนะครับนอนได้เลยนะ
อืม
นอนได้นะคุณคุณรัชนีคุณจะเข้าไปนอนในห้องน้ำได้นะ
มันเมตรหกสิบนอนไม่ได้
เออ นอนได้คุณก็นอนคุดคู้หน่อยได้
หัวชน อ๋อ
โซนนี้เนี่ยก็จริงๆก็ออกแบบไว้ให้มันโล่งๆเดินมา ชมวิวทิวทัศน์ชมสระบัวตรงนี้ใช่ไหม
อือฮึ
นะครับต้นไผ่สระบัวตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถ นอนได้อีกนะเนี่ยพักผ่อน นอนได้อีกนะครับนอนเฝ้าห้องน้ำได้
คือจะนอนอะไรกันทั้งวี่ทั้งวัน
ครับเอาเผื่อคนบางคนบอกอยากนอนเฝ้าห้องน้ำ
อ๋อ
อืมก็นอนได้ บริเวณนี้ก็จะเป็น เอ่อที่ ถังแซกนะครับฝังลงไป แล้วก็จะเป็นถังน้ำใช่ครับโซนนี้ก็จะ
บำบัดน้ำไปด้วย
เป็นที่พักผ่อนแบบนี้ครับด้านนี้ก็จะเป็นที่สำหรับ ล้างซักล้างอยู่ตรงนี้นะคุณรัชนีนะ
อ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ครับไม่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
อยู่ทางนี้ตรงนั้นจะโล่งๆจะเป็นห้องสบายๆเลยจะไม่มีอะไร อุปกรณ์ซักล้างทั้งหลายจะมาอยู่หลังผนังนี่นะครับ
อ๋อ
หลังผนังนี้
เครื่องซักผงซักผ้าถ้าจะตั้งใช่ไหม
ใช่ครับก็มาอยู่แถวๆนี้ได้เลยเนี่ยโซนนี้เลยเครื่องซักผ้าจะ มาอยู่แถวๆนี้ได้เลยนะครับตั้งแถวๆนี้โซนเนี้ย เป็นฟังก์ชันการใช้งานทั่วไป นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นห้อง ว่างๆเปล่าๆนะเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจเพราะว่า เอออยู่ห้องนู้นห้องนี้ก็มานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้กินข้าวกินปลา ดีไหม
ดีค่ะ อ่าโอเคเนาะ
ครับผมก็คืบหน้าไปเยอะแล้วครับอีกไม่นานก็น่าจะเสร็จแล้วผมคิดว่า
อัปเดต
วันวันที่เรามีคอนเสิร์ต stream ครับวันที่ยี่สิบสี่กุมภา น่าจะเสร็จนะ
หืม
น่าจะเสร็จ นะครับ
ถามช่างไหม
น่าจะเสร็จนะฮะ
ถามช่างดูก่อนไหมคะ
น่าจะเสร็จผมคิดว่านะถ้าเสร็จนักดนตรีจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ เบื้องนี้ แล้วก็จะมีประดับไฟแถวๆนี้ครับ
หมายถึงว่า
นะฮะ
หมายถึงอะไร
ฮะ
หมายถึงอะไร
คอนเสิร์ตอะครับ
หมายถึงเวที
เวทีคอนเสิร์ตจะอยู่ตรงนี้เลย
จริงเหรอ
ทำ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 ตรงนี้เลยผู้ชมผู้ชมอยู่แถวๆนี้เลย
จริงเหรอ
แถวๆนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตเป็นในปริปริยาย
จริงเหรอ ต้องย้ายอินเทอร์เน็ตมา
เอออยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวขยับมาใกล้นิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะมุมประมาณนี้เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะ
ถ่ายผ่านต้น
มุมนี้คือ
ต้นตาลมา
มันจะทะลุอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทะลุไหม
ฮะ
หลังคามันมีอะไรขึ้นไปชนไหมหรือทะลุ
เอ
ไหม่
อมันจะมีหมายความว่าไงฮะตรงนี้เหรอ
จะกั้นอะไรไหม
ไม่มีกั้นครับตรงนี้ก็จะโล่งๆสบายๆแบบนี้ ก็จะมีติดฟงติดไฟ
อืม
อืม ตรงนี้จะง่ายๆแบบนี้เลยครับจะโล่งๆอย่างนี้เลยเน้นความโล่งโปร่งสบาย ดีกว่าเนาะ
สรุปอีกทีค่ะกี่เมตรนะคะบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ก็ ความยาวสี่ สี่หนึ่งสี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหก สิบหกสิบเจ็ดเมตร
สิบเจ็ดเมตรยาว
ครับผม
จากจากนู้นนะมานี่สิบเจ็ดเมตร
ครับสิบเจ็ดเมตรพอดีความยาวสิบเจ็ดเมตร
อืม
สี่ห้องนอนเอ้ยสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องครัว
หนึ่งห้องโถงอ่าหนึ่งห้องโถง
อืม
ก็ไม่ใช่ห้องครัวนะครับตรงนี้จะเป็นห้องโถง นะฮะเป็นห้องเขาเรียกว่าอ่าเป็นเป็นเลาช์เป็น
เป็นเลา
เป็นเอ่อเอ่อ
ค็อกเทลเลา
เขาเรียกอะไรนะ
ห้องนั่งเล่น
อ่าไม่ใช่เวลามีโรงแรมเขาจะมี พื้นที่
ล็อบบี้
อ่าเป็นล็อบบี้ครับตรงนี้จะเป็นสไตล์คล้ายๆล็อบบี้นะฮะ ก็จะมีอาจจะมีโต๊ะนั่งกินกาแฟ
อ้าวแล้วปรุงอาหารตรงไหน
เอ่อปรุงอาหารก็ไม่ต้องปรุงแล้วครับ
ไม่ไม่ให้ปรุงที่นี่แล้วเหรอ อ้าว
อืมไม่ต้องปรุงแล้ว
คุณเปลี่ยนทุกสัปดาห์เลยนะเนี่ย
ใช่ครับมามันก็มานั่งยืนคิดกันแล้วมันก็ไม่ควรจะมาปรุงทุกๆหลังที่มี
อ้าว
เนาะ
จริงเหรอ
เออจะอาจจะเป็น
แล้วจะกินยังไงอะ
อาจจะเป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บาร์สำหรับเครื่องดื่มอะไร
แต่ไม่ให้ปรุงอาหารแล้ว
ไม่ต้องปรุงอาหารหรอกครับ
เปลี่ยนอีกแล้ว
ที่ปรุงอาหารอยู่ตรงนี้
อ๋อมีห้องปรุง
เอาไปปรุงข้างในปรุงข้างในดีกว่า
อ๋อเพราะฉะนั้นเตาเตาไม่มีแล้วตรงนี้
อย่างนั้นดีกว่าเนาะ ไม่มีหรอกครับเอาเอาไว้สำหรับ
อืม
เป็น
จะออกแบบยังไงล็อบบี้
เคาน์เตอร์บาร์
ล็อบบี้เราจะออกแบบยังไงนะ
ล็อบบี้โล่งๆเลยครับ
เอาเสื่อปูป่ะ
เออ ล็อบบี้ของเราก็คือเสื่อปูครับพี่น้องครับเราก็จำแจวนะครับจำแจวบองแจวตอนนะ
อันนั้นปูที่ไหนก็ได้ไม่ต้องสร้างขนาดนี้ก็ได้ไหม
เอ ออันนั้นแหละคือล็อบบี้
โอ้ย
เว้าให้มันแบบว่าเออล็อบบี้ว่าสั้นเด้เออ้
โอ
กับปูเสื้อนี่แหละครับพี่น้อง
ย
ง่ายๆเนาะ
จ้า
เออ
อ่าก็อัปเดตนะคะอย่าลืมนะราคา เป็นอย่างไร
อ่าเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับเสร็จแล้วแจ้งอีกทีนะฮะ
สรุปให้ด้วยหลายคนอยากรู้ ค่ะ
ครับผม
แล้วช่างรับงานไหมบอกด้วย
ครับ
ถามสิรับงานไหม
ช่างรับงานหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ยิ้ม
โอ้เรื่องหลังนี้ก็เหนื่อยแล้ว
ช่างบอกจะใช้ช่างให้ตายแล้ว
ขอ ขอพักสองปี <laughs> ช่างบอกขอพักสองปี คือทำหลังนี้ก็รวยแล้วเพราะว่าค่าตัวแพงกว่าคือค่าตัวพิเศษมากนะคะ อ่าตอนนี้จะปิดจะปิดตรงนี้แล้วเนาะ
ครับผม
ที่เห็นนะคะเขาเรียกปิดมุมแล้วเนาะ
อ้าวอันนี้ยังก่ออีกเหรอช่าง อ๋อ อ๋อจะเอาให้ชนนี่ใช่ไหมอ่าใกล้จะชนแล้วนี่ เหลืออีกไม่กี่ช่องแล้วนี่ ใช่ไหม อ๋อด้านหลัง
อืม โอเคค่ะ ก็อัปเดตให้ ให้ให้ทราบ ทุกสัปดาห์แล้วกันนะคะ บ้านน้อยหลังนี้ค่อนข้างจะคืบหน้ามากเลยเห็นไหมคะ คืบหน้าไปเยอะเลย โอเคนะคุณกำภูเนาะ
บ้านน้อยหลังนี้
จะสวยแค่ไหนก็รอติดตามนะคะ
สวยไหม คุณรัชนีว่าสวยไหมล่ะ
สวยฉันว่ามันแบบมันแปลกดี
อ่าเรา
มันแปลกตรงที่มันมีตัว L นี่แหละเนี่ยมีตรงนี้แหละมันแปลกมาก
ครับ เราทำไปเรื่อยๆเราก็
มันมันดูไม่เหมือนห้องแถวธรรมดา
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่
จริงๆมันคือห้องแถวแหละแต่มันดูไม่ธรรมดาตรงที่ มันมีตัว L นี่แหละ
เออใช่ครับ
นะ ก็คือห้องแถวแหละ
เออเมื่อมี L มันก็ต้องมี U นะ
อันนั้นไอ จ้ะ
อ๋อ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับคู่กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน